สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวผู้ไทเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาเก็บขี้ตกนำกันมื้อนี้ พามาเลาะโคกพี่น้องมื้อนี้ ตอนแลงแหละสิพากันเลาะมื้อละ มาหาหอย ได้หยังก็เอาพี่น้องเอ้ย ได้หอยก็เอาหอยว่ะ ได้ขี้ตกเอาขี้ตก นี่พี่น้อง กกนี่มันตกดีเด้พี่น้อง เบิ่ง อันตัวนี้มันออกอยู่หา สาวผู้ไทเก็บมาก่อนละ ได้อันนั้นหนึ่งพี่น้องเด้ เอามือดังไฟพี่น้องเด้ นี่ อันนี้เป็นโงดเอาเลยอยู่นั่นนะพี่น้อง งามขนาด เดี๋ยวสิเก็บตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันตกกระแจะกระจายมาเอ้ย นี่ งามบ่พี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่ามันงามแน่ตัวนี้เนาะ มาแต่เช้าพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวป่า เลาะป่าเลาะโคก ค่อยเก็บเอา ตกหลายบ่แม่ทางเจ้าน่ะ บ่หลายปานใดบ่ เออ นี่พี่น้อง แตะกระจะกระจายว่ะเนี่ย เก็บเสื้ออันนั้นนี่แหละ มาแม่ มาเลาะเก็บพี่ นี่ ฮะ อยู่ตีนเจ้านะแม่ เห็นบ่ นี่ เบิ่งแม่เพิ่นก็มาเก็บนำละ <laughs> เพิ่นเก็บกก กกเพิ่นมันบ่อันนั้นเด้
กระจะกระจาย
แต่กระจะกระจายแต่ว่ามันงามเนาะ
เพิ่นเก็บได้เพิ่นงาม
จักมีคนเย็บบ่หรือว่าต่างอันเด้ตัวนี้นะ นี่ แล้วก็มือนั่นเอาพี่น้อง ดังไฟลุกดีขนาดเลยพี่น้อง อ้อยไผ่นี่นะ บางคนเขาก็เอาไปเฮ็ดกระบองพี่น้อง คราวตะกี้เพิ่นก็เอาขี้ตกเฮ็ดกระบองเอาแม่ เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดละ
ตกอีกแล้ว
นี่ เอามาเบิดเลย เอาหมดแบบนี้ ให้แม่เพิ่นเก็บเอา ค่อยเก็บ ค่อยเลือกเอา
เจ็บที่อันนี้
หญ้าแทงบ่ หญ้าแทงมือ โอ้ย ตก
หญ้าที่อันนี้ หญ้าอันขาแทงอันนั้น
ได้หลายเติบพี่น้อง กลุ่มดังได้เท่าเลยมือพุ่นละ ไป มื้อนี้มาสามคนพี่น้องเอ้ย มาสามแม่ลูก เก็บขี้ตกได้ งามเด้พี่น้องเอ้ย แดงงามขนาดนะแม่ แม่นี่ นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้พร้อม นี่ งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ไปเลาะอันนั้นก็เมืออีกเด้อพี่น้อง เบิ่งเก็บเสือ งามเด้อพี่น้อง มึงนี่ หาเลาะหาเบิ่งมันตกลงนะ เบิ่งอันกระตาแม่สาวผู้ไทยนี่ ใส่ขี้ตก ไป จักหมาไปเสือทางเลือเลย เลาะหามานี่ กกเดียวนี่ละนี่นะ หรือว่าอันนั้นมือนี่บ่ ป้า เบิ่งเพิ่นได้ ถุงยาง ตัวนี้ถุงยางนะกะเต็มแม่นบ่ ถุงยางดำนะกะ นี่ เบิ่งถุงยางดำอยู่กะตาเพิ่นกะเต็มพี่น้อง ของเอ้ยสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยได้หลุดมือนะ อันกกแต่เก็บตัวนั้นนะ มันออกอยู่ห้าแน่ บ่หลาย แต่ว่ามันงาม มันออกอยู่ห้า อยู่ทางเลยเด้ กกกุ้งไปหาทางเลยเด้ ตัวนั้นก็แม่น กกกุ้งบ่ได้ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง แม่ มาเลาะไปทางอีแม่บ่มา ไปซะนะ
นี่เด้อจ้ะ
มันนั้นก็เอาหมดบ่ เบอร์ใหม่ก็เอา เฮาก็เอาคือกันนี่
เอ้า นี่
เลยเบิ่ง นี่ เบอร์ฮูเซอร์ เพิ่นสิเอามือแควมาว่ะ
เออ
แม่นบ่ มือแควมา เออ เดี๋ยวๆ เอาออกมาเบิ่งดู กดเช็คก็เพื่อจะได้ลาย หาเบิ่ง โอ้ ของเฮาน่ะได้นั่นหนึ่งเบิ่ง เอามาเบิ่งดูเฮ้ย สรุปผลงาน ของเพิ่นสิได้หลายกว่ากัน
อันนี้ขี้ตก
เบิ่งได้ขี้ตกเพิ่นน่ะ เพิ่นได้หลายกว่าหมู่เพิ่น ยก ได้สองถุงยาง เบิ่ง เอาหอยมาโซ่หน่อย เอาไปเบิ่งดู เบิ่ง โอ้ย ตกแตก เบิ่งตุยขนาดพี่น้อง หอย งามขนาดแล้วเบิ่งในตุยเต็มเลย เพิ่นได้สามหน่วยหอยนะ <laughs> ตัวนี้บ่เต็มบ่เลยเนาะ ตัวนี้เนาะ นะ ป๊าด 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 นี่ ของเอ๋ย เบิ่งของดิฉันนะ ใครเอามาเบิ่งดูของดิฉันนะ เบิ่งหอย ได้หอยสองหน่วยพี่น้องเอ้ย โกนแท้โกนว่า แม่ อันนี้หมดเท่านี้บ่ของเจ้านะ
เออ นี่
อันนี้ของแม่เพิ่น ขี้ตก ของเฮาได้รูปกว่าหมู่เบิ่ง
บ้าเดี๋ยวเอาลูกป้านี่
เบิ่ง นี่
มานัก มันติดก่อนพอดีนี่
เอ้ย ตอนนี้เอาอยู่ห้ามันนะพี่น้องเด้นี่ งามขนาด บายขี้ตกนี่เอาเบอร์นะมือล้างเด้อ คันบ่ล้างบ่ได้เด้อมือนั่นเบิด เบอร์เมจิกแล้วมือล้าง เบิ่งแน่พี่น้อง งามบ่จ้า งามบ่จ้า
มือมันทาง
ย่างมือเนาะ นี่ โอ้ ทำนี่กะซ้ำสิดังนี่กะ เด้ นี่พี่น้อง สรุปผลงานสาวผู้ไทยอันหอย อันนี้ได้กับปูนาตัวหนึ่งนี่ ที่เอามือเปิ้นบ่ มาโฮมหมู่มาเบิ่งแน่ จอยแท้จอยว่าหอยนะ
เอาได้ เอาเครื่องนี่เลย
ได้หอยสองหน่วย เบิ่งหน่วยก็บ่เยอะปานใด อย่า ถือว่าผ่าน ได้หอยสองหน่วย ขี้ตกกะซ้ำนี่แหละ โอ้ ดีเจอละมื้อนี้
รับเพื่อราคา
เออ ไปบาดนี้ ลุย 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 กลับก่อนพี่น้อง ขอมอบขอบเจอสำหรับการรับชมการติดตามในพี่น้องเด้อ เบิ่งเพิ่นย่างก่อนแล้วเพิ่นพาว ไปก่อนในพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งในพี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย